กินข้าวกันนะครับ นี่ มาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วโอ้ อย่างเยอะเลย อันนี้กุ้งทอดกรอบ ไก่ใช่ไหมไก่ทอดกรอบอันนี้มาดูซิว่าอะไร แซ่บเลยอันนี้น้ำทองครับน้ำแจงอันนี้ ก็ข้าว มาแซ่บๆกันพี่น้อง สวัสดีครับมาเรามากินข้าว อันนี้ก็เป็นน้ำแกงนะพี่น้อง น้ำแกงมีอะไรบ้างมีแครอทแล้วอะไร อะไรมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้หมูสไลด์นะฮะ นะฮะน้ำแกงแล้วก็ นี่ก็เป็นกุ้งด้วยพี่น้อง กุ้งทอดกรอบไก่ทอดกรอบนะ นะฮะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเขาผักดองครับผม แล้วก็ข้าวนะฮะ ก็มากินกับหลานชายของของไอ้คนโตก็เป็นชุดหนึ่งนะครับผมชุดอย่างใหญ่ ไปครับ กินเลย อืม เรามาลองกุ้งเนี่ย นะคะ จิ้มเลยนะจิ้ม เห็นไหมครับผมจิ้มไหม อืม อร่อยของเขาอยู่ อืม อืมมาแล้ว อันนี้ของ หลานชาย อืม ว้าวอย่างเยอะครับก้าสวัสดีครับ ว้าวน้องออติก้า ถือซ้ำเนี่ย แซ่บพี่น้อง โอ้คนเขากินเอาใส่ให้น้ำเนี้ย ไม่ใส่เยอะอืม อ่ะลูก หลานชายมันกินเป็น เราก็กินเป็นเราก็กินอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยกินแล้ว อืม ข้างล่างเป็นกระหล่ำ อือหือ ลองมันทุกร้าน อาหารญี่ปุ่นใช่ไหม กินผักด้วยครับ แต่ให้ด้านนี้ด้วย อืม มันตอย ไปละขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นไก่ครับ ไก่หรือปลา ปลาครับไม่ใช่ไก่ ร้านนี้ละไอ้ครั้งแรกที่มากินพี่น้อง ไม่เอาเรื่องนี้ไม่เอานี้ น้ำแกงฮะ กินควบคู่ไปเลย แซ่บ ก็อร่อยของเขาอยู่อาหารญี่ปุ่น อร่อย กินไปด้วยฟังเพลงเบาๆ ก็ละ โอเคครับพี่น้องจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม บ๊ายบายครับ